ลักษณะของละหมาดวิติร จงรู้ไว้ว่า ละหมาดวิติรนั้นมีหลายลักษณะดังนี้ ลักษณะที่หนึ่ง ละหมาดวิติรเพียงหนึ่งรอกะอะห์เท่านั้น แบบนี้เป็นที่อนุญาตและไม่เป็นที่น่ารังเกียจ ลักษณะที่สอง ละหมาดวิติรสามรอกะอะห์โดยมีทางเลือกสองแบบ จะให้สลามหลังจากสองรอกะอะห์แล้วค่อยละหมาดรอกะอะห์ที่สาม หรือจะละหมาดรวดเดียวสามรอกะอะห์แล้วตะชะฮุดครั้งเดียวก่อนสลาม ลักษณะที่สาม ละหมาดวิติรห้ารอกะอะห์โดยละหมาดต่อเนื่องรวดเดียวไม่สลาม ระหว่างรอกะอะห์และไม่ตะชะฮุด ยกเว้นตอนสุดท้ายเท่านั้น ลักษณะที่สี่ ละหมาดวิติรเจ็ดรอกะอะห์โดยละหมาดต่อเนื่องไม่ตะชะฮุด นอกจากในรอกะอะห์สุดท้าย ลักษณะที่ห้า ละหมาดวิติรเก้ารอกะอะห์โดยตะชะฮุดหลังรอกะอะห์ที่แปดแล้วไม่สลาม จากนั้นละหมาดรอกะอะห์ที่เก้าแล้วจึงสลาม ลักษณะที่หก ละหมาดวิติรสิบเอ็ดรอกะอะห์โดยละหมาดเป็นคู่คู่ คือสองรอกะอะห์แล้วสลาม จนกระทั่งรอกะอะห์สุดท้าย ละหมาดวิติรหนึ่งรอกะอะห์นี่คือลักษณะต่างๆของละหมาดวิติร และได้กล่าวมาแล้วก่อนหน้านี้ว่า ละหมาดวิติรเป็นสุนนะที่ถูกเน้นย้ำให้กระทำจนถึงขั้นที่นักวิชาการบางท่านเห็นว่าเป็นวาญิบ ดังนั้นอย่าได้ทอดทิ้งละหมาดวิติร บทเรียนที่ หกสิบเจ็ด จากการอธิบายหนังสือริยาดุสซอลิฮีน โดยเชคอิบนุอุซัยมีนขออัลลอฮ์ทรงเมตตาท่าน